สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางทั้งช่อง YouTube และก็ที่ Facebook Fanpage นะครับ หน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงนะครับ ที่บ้านหนองไฮนะครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองไฮตำบลหนองเรืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาแรงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มโชว์เต็มวงยิ่งใหญ่อลังการ งานเสียงงานแสงนะครับ มาม่วนนำกันพี่น้องนะครับ <coughs> เวทีตั้งเรียบร้อยนะครับ รอเช็คระบบไฟนะครับ ไว้มื้อนี้แล้วไว้นะครับนะครับ สถานที่กะนี่เนาะนะครับ สะดวกสบายนะครับมื้อนี้นะครับบ่มีแฉะบ่มีจืนนะครับบ่มีน้ำนะครับ อืม นี่นะครับ พี่น้องเฮามาแรงกะ มาม่วนนำกันนะครับมาแรงคือสิคนหลายอยู่ดอกเพราะว่าอ่าเมื่อกี้เข้าไปหนองเรือมา มันมีโรงงานแหมพี่น้อง มันมีโรงงานใหญ่นะครับ โรงงานใหญ่พี่น้องเฮาก็น่าจะมามาม่วนนำกันหลายอยู่นะครับเพิ่นอ้อมไว้กว้างขวางดีนะครับมื้อนี้นะครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็มาหลายแล้วนะครับ มาจอบมาจับมาจองที่นั่งนะครับ ปูเสื่อปูสาดปูผ้านะครับ รอเวลาทำการแสดงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วงใหญ่เป็นจังไดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแต่ไสครับนี่
มาเบิ่งหมอลำครับ
ผมมามาจากไสครับ
มาไอ้บ้านบ้านอยู่แถวนี้แหละครับ
โอ้บ้านอยู่แถวนี้เนาะโอ้มาแต่เว้นเลย
ครับผมอยู่แถวบ้านเอี่ยมแถวหมู่นี่แหละ
มาแต่เว้นเลยเนาะ
ครับ
มาจอง
เห็นเห็นเห็นแต่ในโซเชียลนะ
โอ้เห็นแต่ในโซเชียลบ่เคยเบิ่ง
ครับเป็น เป็นเป็น เอฟ ซี ประจำครับเบิ่งประจำเบิ่งทุกมื้อ
โอ้เบิ่งแต่ใน YouTube บ่เคยบ่เคยมาเบิ่งหน้าเวที
แม่นแม่นบ่เคยเห็นนี่แหละครั้งแรกครับนี่ครั้งแรก
นี่โชคดีได้มาเบิ่งมื้อนี้นะเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลใหม่นะครับทางขอนแก่นก็เพิ่งเปิดไปเมื่อคืนอยู่หนองกอย
ครับ ครับ ครับ
มื้อนี้หนองเรือเฮาก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกเลย
ครับ
มาเบิ่งความอลังการ
เพราะว่าอั่นเบิ่งแต่โซเชียลมื้อใดก็เลยไอ้ห้าทุ่มตีหนึ่งจังซี้เบิ่งอีหลีว่า
อืม ครับ <laughs> ถือว่าติดเลยเนาะ
ครับครับเป็น เอฟซี ครับเอฟซี
เป็นจังไดคือติด เป็นจังไดคือติด
มันมันจังไดล่ะไอ้ผมก็เป็นหมอลำคือกันน่ะนะ
โอ้
ผมผมเป็นหมอลำคือกัน
เป็นหมอลำ บ่
ครับก็เลยมักมักจังซี่
โอ้
คันแม่น คันแม่นยังยังหนุ่มยังแน่นคันแม่นภารกิจครอบครัวบ่รัดตัวเดี๋ยวผมสิไปออดิชั่นไปสมัครคือกันอยู่
เออ โอ้ อายุหลายปานใดแล้วซุมื้อนี้
ผมห้าสิบกว่าแล้วล่ะครับ
ห้าสิบยังหนุ่มอยู่นะ
ครับ
เออ ตะกี้เป็นหมอลำนี่คือไปลำลำวงใหญ่หรือเป็น
ไปไปวงใหญ่ก็ไปครับ
บ่ไปนำผู้ใดแน่ตะกี้
ไอ้ผมผมก็เกิดอยู่นี่แต่ก่อนๆเนี่ยลำอยู่อยู่บ้านหัวหน้าเทพประสิทธิ์ศิลป์
อา อา
แล้วก็มิ่งเมืองดอกคูณจังซี่ก็เคยไปนะครับ
โอ้มิ่งเมืองดอกคูณก็เคยไป
แม่นครับแต่สมัยนั้นครับ แล้วก็ก้องสยามก็เคยไปแบบเพิ่นถอดไปจังซี่เป็นแฟนคอมพิวเตอร์
อืมๆๆ โอ้ก้องสยามนำก็เคยไปนำ
ครับผม
โอ้
บัดนี้บัดนี้ซุมื้อนี้ก็แม่บ้านบ่ใครสำบาย
ครับ
ไปเกาหลีมาบัดนี้ก็ว่าสิหยุดลำก็บ่ได้หยุดลำซุมื้อก็ไปคือกันครับ
เอาก็ไปตามงานเชิญงานไปซิ่งแหน่จั่งซี้บ่หรือจั่งใด
ครับก็ ครับ บ่บ่ซุมื้อนี่มันผมก็คือยังไปร้องเพลงเปิดหมวกนำตลาดนัดนำนำนัดจังซี่นะครับ
อ๋อ
ไปทุกมื้อนะครับ
ไป ไปก็คือแต่งชุด
ครับก็แต่งชุดแหน่ก็ใส่เป็นแบบแบบลำซิ่งแหน่จังซี่นะครับใส่สูทสไตล์ไปจังซั่นน่ะนะครับ
อ๋อ โอ้ๆๆๆบ่ได้อันนั้นเนาะ มีเฟซบ่นี่มีเฟซบ่
มีมีครับผมมี
ชื่อชื่อเฟซหยัง
ผมมันพาณิชย์อุดน้อยครับ
พาณิชย์อุดน้อย
ครับพาณิชย์พ่อพันสระอา นอหนูสระอีช่อช้าง
อา อา
ไอ้ถ้าพิมพ์เข้าไปแล้วสิเห็นรูปผมใส่ใส่ชุดหมอลำนะครับ
โอ้ พาณิชย์อุดน้อย
พาณิชย์อุดน้อย
โอ้แล้ว
นิดชอนิด
แล้วตอนไป ไปลำน่ะ เป็นพระเอกน่ะ เราใส่ชื่อหยังแหน่
ไอ้นิดน้อยเสียงลมหวนนะครับ
นิดน้อยเสียงลมหวนโอ้บ่ธรรมดาเสียงลมหวนนี่นะครับ
แม่นครับผม ครับ <laughs>
ก็ยังไปอยู่ซุมื้อนี้
ซุมื้อก็ไปแบบว่าไอ้แม่บ้านบ่ใครสำบายแต่กี้ก็ไปลำนำกันไปซุมื้อก็ไปเป็นแบบเปิดหมวกซื่อๆนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วเราลำทำนอง
ผมมันซุมื้อนี่ผมหันมาเป็นแบบลำซิ่งครับ
เป็นลำซิ่ง
ลำซิ่งลำทำนองขอนแก่นผมลำได้สองแบบนะครับ
ตะกี้ ตะกี้ก็คือไปแบบเป็น
ถ้าลำทำนองขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะ ขอนแก่นเนาะ
ครับผมครับ
ซุมื้อนี้ก็เลยออกซิ่งหลาย
ครับออกซิ่งไปซิ่งนะครับ
ไปเปิดหมวกก็เป็นจั่งใดไปเปิดหมวก
ครับเปิดหมวก เพลงแหน่กับลำซิ่งแหน่ไปจังซี่ล่ะครับ
อืม
ผสมผสานกันไปเพลงช้าเพลงเร็วสลับสับเปลี่ยนกันไปจังซี่นะครับ
อยาก อยากฟังกลอนลำเด้จักหน่อย <laughs> เอาหน้าเวทีสาวน้อยนี่ล่ะ เผื่อบอสโจเห็นเด้
โอ้ย
เอิ้นอ้ายเลามาลำก่อนนะ <laughs>
อืม
เอาลองเบิ่ง
โอ้ย มันนั่งร้องอะมันร้องค่อยบ่เป็นมันแต่อยากอายหมู่อยู่แถวนี้
เอาโลด คนหลายๆเราเป็นศิลปินแหมอ้ายไปย้านหยังเนาะ
โอ้
คนเป็นหมื่นเราก็ออกโชว์ไปแล้วเนาะอ่าตอนนี้
ครับ
เอาลองเบิ่งจักกลอนลำนี่นะจักหน่อย
โอ้ ย
<laughs> เอาละพระเอกบ่กล้าพี่น้องเอ้ย
ย้านผัวเจ้าฮู้ว่าเฮาเป็นชู้แอบลอยกิ๊กกัน มันเสี่ยงเกินไปกับความสัมพันธ์ เหมือนปัจจุบันโซเชียลมันแห้ง ย้านตกเป็นข่าวลักเล่นเมียเขาไทบ้านสาบแซง แค่นี้แหละครับ
<laughs> เพลงผู้ใดนี่
เพลงของเด่นชัยวงศ์สามารถครับ
ของของเด่นชัยวงศ์สามารถเนาะ
ครับ
โอ้เสียงดีตัวล่ะ
ครับ
เสียงดีเสียงหอง
ครับ
โอ้สำพอเป็นเป็นหมอลำเก่านะครับนี่
ครับ
พอดีมาหน้าเวทีมันกำลัง
ครับ
เปิดเก้าเสียงนะครับ เดี๋ยวข้าวหนึ่ง
ช่องช่องช่องใดเนี่ยครับเนี่ย
ช่องดีเจสาวน้ำยืน
อ๋อดีเจสาวน้ำยืนครับผมอ๋อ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 
แมน เห็นอยู่เนาะ
ก็หูจักครับผมติดตามหลายอยู่ครับ
โอ้ โอ้ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ติดตามหลายเลยครับในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ครับขอบคุณหลาย เสียงกำลังดังพี่น้องจะเข้า
เริ่ม เริ่มตั้งหมวดพญายคำผานหมดนั่นนะเบิดเลยนะครับ
โอ้
ติดตามไปเบิด บ่ว่า บ่ว่าเข็มบ่ว่าการใช้บ่ว่าอันนี้พ่อแม่ของอุ๋งอิงบ่ว่าไอ้
เออเออ อืม
บ่ว่าไอ้ลูกของไอ้ไม้ไทยมั้เนี่ยของเงาะน้อยแม่ผมติดตามไปเบิดนะครับ
ครับไดมอนด์เนาะอ๋อขอบคุณหลายๆ
ตามครับ
พอดีมาเจอ พระเอกหมอลำนะครับก็ หลายปีผ่านมาเนาะนะครับซุมื้อนี้ก็ยังไปคือเก่านะครับไปลำไป
ครับไปคือเก่าเหรอครับ
มีงานจ้างก็ไปเนาะนะครับมี
ครับบางเที่ยเพิ่นก็
ปิด
จ้างไปแก้บน
เอ่อ เออเปิดหมวกเข้าก็ไปผูกมากความสามารถขอบคุณหลายๆอ้าย
นะครับจ้างไปแก้บนเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ครับผมครับผมครั้บครับ
โอ เสียงดีเสียงดีเนาะ
ครับผม
เสียดายอันเพิ่นบ่ค่อยสำบายเนาะ
ครับแม่บ้านบ่ใครสำบายก็เลยไปไสบ่ได้ไปวงใหญ่บ่ได้
อืม เอาจ้าจ้าเอาหายเร็วๆจ้าหายสุขภาพแข็งแรงเด้อขอบคุณครับนะครับนี่นะครับ
ครับผม
เพิ่นมาแต่เว้นเลยเด้อพี่น้องนะครับสายเลือดศิลปินเป็นแนวนี้นะครับนี่นะครับ ไอ้เราเป็นหมอลำเก่านะครับมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเสียงดีเสียงหองหลายโอ้มากหลายมากหลายเนาะนะครับ อัน เอฟซีหน้าเวทีก็หลายเติบอยู่ตัวนี่เนาะนะครับเท่าที่เห็นนะครับ คือมาแต่เว้นแท้ย่านมามีหมองนั่งบ่สวัสดีครับ อันมาแต่ใสกันครับนี่
อยู่บ้านที่ราชนี่แหละค่ะ
โอ้ใกล้ๆเนาะ
ตำบลโนนทองใกล้ๆนี่
โอ้ครับ
จ้ารู้อยู่ว่าเราไลฟ์สด
อยู่ใกล้อยู่ใกล้คือได้มาแต่เว้นคือบ่มาดึกๆพุ่น โอ้ มาคือวัยรุ่นเนาะ
อันนี้อันนี้มาบ่ายสาม
โอ้มาแต่บ่ายสามปาดคันเป็นวัยรุ่นเขาจะมาดึกๆเนาะ เฮารุ่นนี้เฮาต้องมาแต่เว้น
ย่านบ่มีหม่องนั่ง
ย่านบ่มีหม่องนั่งอ่ะพอดีละหม่องนี้นะครับ
คันเบิ่งไกลนี่บ่คุ้มดอกคันไปอยู่พุ่นบ่เบิ่ง
โอ้นี่เอาต้องเห็นแน่นี่ละพอดีใกล้เกินเดี๋ยวคน เดี๋ยวคนหุ้มหน้าเวทีกะ
เอเล่อยู่เพีย
ติบพี่น้อง บ่ติบมือกล้องแน่บ่ติบแต่หมอมาล่ำ
แล้วไปผัวสิตี ปะโถมึงเอาเงินไปปะนี่สิสิว่าอีก
โอ้ยกากกากกากพี่น้องเฮาเอา มาคุณยายสวัสดีจ้า
จ้า
โอ้ยอายุหลายบันไดเลยอีแม่
เอาเจ็ดสิบเศษ
เจ็ดสิบเศษเศษ
พาขันหมากจ้ะ
โอ้ เจ็ดสิบเศษเศษคือบ่นอนอยู่บ้านเรา
เอามักเย่ก็สินะ
มัก มักบ่
จ้ะ
มักฟังลำ
ฮะ
โอ้เบิ่ง
อายุเท่าไหร่
เบิ่งคลิปนั่น
แม่บ่เป็นหยังดอก
ไกลปานใดก็ไป
ไกลบันไดก็ไปโอ้ สาวน้อยนี่เบิ่งจักเที่ยแล้ว
เรื่องสามเกียร์
สามเที่ยแล้ว
จ้ะ
เห็นอีลาอุ๋งอิงจักเที่ยแล้วบ่
อุ๋งอิงบ่ทันเห็นจ้ะ
โอ้เห็นเบิ่งเบิ่งแต่แต่พูดเนาะบ่ท่านเห็นอีลามื้อนี้เห็นมื้อนี้เห็นยายมื้อนี้เห็น นะครับ
เห็นอันอันเห็นกันในทีวีอุ๋งอิงอ่ะ
โอ้ฟังแต่ในทีวีฟังแต่ในโทรศัพท์เนาะ อืมครับครับครับ โอ้ครับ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  จริง ๆ รุ่นนี้ต้องนอนอยู่บ้านเด้แม่ <laughs> ใจหักเนาะขอบคุณหลายๆพ่ออายุหลายปานใดแล้วนี่
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบแล้วเนาะ มัก
ใจมากครับ
มักคือกันมักหมอลำ
มักคือกันไกลไปเลยก็ไป
เบิ่งจักเทื่อแล้วนี่เบิ่งจักเทื่อแล้วสาวน้อยนี่
มันมันสองสามเที่ยวเลย
สองสามเทื่อเคยเห็นอีหลาแล้วบ่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งแล้วบ่
ฮะ ยังบ่ทันเคยเห็นเลย
บ่ทันเห็นแสดงว่าเบิ่งแต่รุ่นเก่าชุดเก่าเนาะเนาะก่อนอีหลามาเนาะ
ว่า เห็นก็เห็นมื้อนี้ละ
มื้อนี้เห็นแน่นอน
ครับ
งั้นโชคดีอาจจะได้ออกมา check sound ให้เห็นไกลๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาเล่น YouTube
อ่า
ครับ
นี่บ่
ครับ
แฟนคลับอุ๋งอิ๋ง เบิ่ง YouTube นำบ่นี่
นี่แฟนคลับจริงๆ
นี่ก็แม่นบ่นี่
จ้า
หอบเอาความฝันฮ้องได้อยู่บ่
แล้วไป มาหลบอยู่หลังหาน
คุณน่ะโอ้ยแสดงว่าของจริงของจริงพี่น้อง
ไปเบิ่งอยู่จ้าอยู่บ้านนั่นหัวน้าน่ะก็ไป
โอ้
บ้านหัวน้าน่ะก็ไป
เห็นแล้วเนาะเห็นอีหลาหน้าเวทีแล้ว
หันหน้ามาทางกล้องแหน่
บ่
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
กล้องเพิ่นย้านกล้องเพิ่นแตก มากหลาย
มักหลายบ่มักจังใดมักจังใด
มาก ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยที่ฮู้จักความ
ได้ยินบ่ล่ะ
ปาได้อีก
ผู้ช่วยบอกจองที่ไว้ให้ ผู้ช่วยละไม่บอกจองที่ไว้ให้ใกล้ๆเจ้านี่แหละ
โอ้มีการ
จองไว้เนี่ย
เจ้าน่ะมานอนจองไว้
ไปหาหลักไปหาหลัก
จองเพียงหัวไม่ขาดที่ปูไว้
ไปหาหลักมา
ว่าเป็นหยังว่าถ้าจองไว้
ไปหาหลักมาแม่หาหลักตอกไว้เลย
อันนี้หังมาแต่แต่แต่มื้อเช้านี่ไม่ดวงเลย
หลักงัวหลักควายเขาเจ้าไหลอยู่มา
ขี่มอไซค์หลบไปหลบมา
เอาใกล้ๆป้า
โอ้ย
บัดนี้นั่น มาอันรอบที่สี่จังได้มาปูสัตว์
โอ้ มารอบที่สี่บ้านเพิ่นอยู่ไกลพี่น้องนะครับ
แมน อยู่นี่ล่ะจ้าอยู่นี่ล่ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะครับน้าชูกับมามื้อนี้นะครับ น้าชูกับมาสวัสดีครับน้าชูสวัสดีครับคุณบ่ได้ยินซ้ำไลฟ์สดอยู่มั้งนั่นน่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ
ช่องดีเจ
ช่องดีเจสาวน้ำยืนครับมื้อนี้มาแต่มือกล้อง
เอาบ่
แมนเพิ่นอยู่อุบล <laughs> เพิ่นบ่ได้มา
เอาบ่ แสดงว่าเพื่อนให้อันนี้มาลงพื้นที่
มาแต่ เออ
สวัสดีครับผม
อ่าขอบคุณหลายๆนะครับ ช่องนาชูนะครับอ้าวเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ